ตุ๊กตาจะพาชมสวนนะคะ อันนี้ดาวเรืองอายุได้1 เดือน ปลูกดาวเรือง มีผักปนด้วยนะคะ ผักชี ผักกาดเขียว พาชมบริเวณบ้านของตุ๊กตา ดอกออกแล้วนะคะ ดอกสวยแล้ว ดอกจอดอก แล้ว ดอกกำลังสวยนะคะ อันนั้นดาวเรืองธรรมชาติ ดาวเรืองบ้านเราเอง ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มา ดาวเรือง ที่มีอยู่บ้านเรา ปลูกเล็กๆน้อยๆผสม อันนี้ก็สวนหย่อมหน้าร้าน มีอะไรมั่ง มาดูกัน อันนี้วาสนาไม้เลื้อย กำลังเป็นเลื้อยเลื้อยเป็นชั้นๆ นี่วาสนาไม้เลื้อย ออกเป็นช่อๆกำลังสวยเลย หัวใจ อันนี้สอด นี่กวักมรกต ออกดอกเต็มเลย เห็นไหมคะ กวักมรกตออกดอก อันนี้ไม้เลื้อย อันนี้พวงออสเตรเลียนะคะกำลังขึ้น เป็นเถาเลยขึ้นนู่นทะลุสแลมขึ้นไปแล้ว ทะลุสแลมขึ้นไปนู่นเลยนะคะ นี่ก็ไม้เลื้อย วาสนาไม้เลื้อย อันนี้เกล็ดปลาหมอนะคะ ใส่เถาก็จะห้อยไปสวยๆ อันนี้ม่วงมงคล ขึ้นช่าย นี่บริเวณหน้าบ้าน เล็บมือนางกำลังออกดอกนะคะ นี่บริเวณข้างบ้าน เราจะปลูก มะระขี้นก อันนี้เสาวรสกำลังขึ้นเถาวัลย์ นี่เราปลูกไว้กินเองนะคะ กำลังงามเลย ชัยยานะคะ ชัยยาไว้ มะละกอ อันนี้ก็คุณนายตื่นสาย นี่ถั่ว น้ำมะนาว มะนาวเพิ่งปลูกนะคะ ออกลูกแล้ว ติดลูกแล้ว ก็ชัยยา อันนี้พริกกะเหรี่ยง กะเหรี่ยง อันนี้ผักติ้วนะคะ ผักติ้ว ผักติ้ว เอามาจากภาคอีสาน มาจากอุบลค่ะ อันนี้ก็ป่าชัยยา ป่าชัยยา มีมะละกอแซมนะคะ ตะไคร้ นี่ละมุด ละมุดเราเพิ่งปลูกนะคะ ละมุด เราเพิ่งปลูก อันนี้มะเขือ นี่มะละกอกำลังติดลูกเลย ผักชีเรามีทั่วเลยนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็มีทั่วเลย อันนี้มะนาว อันนี้ถั่วนะคะ ถั่ว นี่ป่าถั่ว ป่าถั่ว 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 ปลูกไว้เล่นๆ ปลูกไว้กิน ถั่วค่ะ ถั่วขอ ถั่วขอ กำลังออกฝักเลย ถั่วขอนะคะ ถั่วขอ ถั่วขอ นี่มันติดแล้งหน่อย ฝักมันเลยเล็กนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบ อันนี้ กล้วย มะละกอ อันนี้ มะลุม นี่ถั่วกำลังออกฝักเต็มเลยนะ ถั่ว ก็ นี่จะให้ดูนะคะ ให้ดูฝรั่งค่ะต้นนิดเดียวแต่ดกมากเลยค่ะ เก็บไปกินแล้วนะคะลูกสองลูกแล้วค่ะ เนี่ยกำลังห่อกำลังจับ เยอะแยะเลย กำลังจ่อ ข้างล่างมันก็มีนะคะ ข้างล่างมันก็มีค่ะ มีสองต้นค่ะแต่ดกมากเลยต้นเล็กนะคะแต่ดกมากเลย กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ นี่ตะข่าตะไคร้กล้วย ปลูกไว้รอบๆบ้านค่ะ ไผ่ กล้วย ที่ว่างเยอะนะคะแต่มันแล้ง แต่ค่อยๆลงค่อยๆทำค่อยๆศึกษาค่ะยังไม่เก่งมือใหม่ มือใหม่หัดปลูก นี่พริกไทย ตะไคร้กล้วย อันนี้พริกเกิดเอง เนี่ย เวลาเราล้างจานอะไรมันก็ลงมาขึ้นเอง อันนี้มะลุมนะคะมะลุมมะละกอเยอะมากค่ะแต่ลูกไม่ติด เพราะมันแรง อันนี้บลูเบอรี่ มอนบ้านเรานะ อันนี้เอามาเสียบไว้เฉยนะคะก็ติด ปลูกง่ายมาก หม่อนอะไรที่ปลูกง่ายมากค่ะ เสียบไว้ดูแลง่ายๆไม่ยุ่งยาก ลูกไม่ค่อยดกนะคะเพราะว่าเพิ่งเสียบ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย แต่ก็งามแต่ก็สูงท่วมหัวแล้วค่ะ นี่ชำนู่นนี่นั่นไว้ค่ะ นี่กล้วยไม้ ความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าน เรา อันนี้ก็เก็บปลาหมอนะคะเลยสวยๆค่ะ ปลูกง่ายเสียบไว้ตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นค่ะ เรามาตกแต่งไอเดียนิดหน่อยก็สวย สวยมากค่ะ อยู่กับธรรมชาติไม่เครียด อยู่แบบบ้านเรา จะพามาดู นี่ต้นหอมนะ ต้นหอมผักชี ไม่ต้องซื้อเขาปลอดสารพิษ อันนี้ก็พวงออสเตรเลียนะคะกำลังขึ้นกำลังเลื้อยเลยค่ะ กำลังเลื้อยไปตามเสา อันนี้ก็เกล็ดปลาหมอนะคะ สวยงาม เสียบไว้ปลูกง่ายนิดเดียวยอดก็ชำก็ติดแล้วค่ะ ติดแล้วอันนี้ ไม้เลื้อย อันนี้เศรษฐีวินสันค่ะ ทิ้งๆไว้อยู่ในร่มก็งามค่ะ นี่สวนหย่อมค่ะหวานหวานหวานทุกทิ้งไปทั่วเลยค่ะ ก็ได้กินค่ะ นี่ผักกาดงามมาก อันนี้ใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยหมักเอง อันนี้กำลังเพาะ นี่ผักชี อันนี้กำลังเพาะ ทองอุไรนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ เด็ดยอดมาชำนะคะ ดาวเหลืองดาวเหลือง เด็ดยอดมาชำ ขึ้นง่ายมากเลี้ยงง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้มะเขือพวง อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ มาจากมหาชัย ติดกระถางดอกไม้มา ได้ปี2 ปีแล้วค่ะเนี่ย ไม่รู้ต้นอะไร ยังหาชื่อไม่เจอ อันนั้นมะกรูดนะคะ นกรังนกเต็มเลยค่ะ รังนกเต็มเลย นี่ผักค่ะปลอดสารค่ะปลอดสาร 100% ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมี หมักจุลินทรีย์เอง นี่กระหล่ำนะคะกระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำจะห่อหรือไม่ห่อมาดูกันเพราะมันร้อนมาก นี่ก็ผักกาด งาม ใส่แค่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะหมักเองจุลินทรีย์หมักเองนะคะ จุลินทรีย์หมักเอง อันนี้ก็เด็ดยอดมาชำค่ะดาวเรือง ดาวเรืองเด็ดยอดมาชำนะคะนี่แค่กำลังชำ ทองอุไรนะคะ เหลืองทองอุไรนะคะ อันนี้เด็ดยอดมาชำนะคะดาวเรือง แค่ยอดนะคะก็ชำได้นะคะ นี่เฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้าลองชำดูว่าจะติดไหม อันนี้ทองอุไรแตกยอดแล้วนะคะเสียบไว้เฉยๆไม่ต้องห่อหุ้มไม่ต้องทำอะไรเลยขึ้นง่ายค่ะทองอุไรอะ ทองอุไรเป็นอะไรที่ติดง่ายมาก ไม่ยุ่งยากค่ะเลี้ยงง่ายปลูกง่ายทนแล้ง ดอกออกทั้งปีค่ะ เป็นอะไรที่สวยมาก เด็ดยอดมาชำนะคะสวยและแค่2 วันเองค่ะ เริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็คุณนายตื่นสายนะคะ อันนี้ชวนชม ที่บ้านบริเวณบ้านก็จะปลูกเล็กๆน้อยๆในดอกพุดค่ะ ลูกค้ามาก็ได้ดูได้นี่กันค่ะ อันนี้ดาวเรืองธรรมชาติ ดาวเรืองบ้านบ้าน บ้านนอกเราค่ะ ปลูกไว้ไม่ได้ต้องเพาะอะไรหวานๆก็เกิดแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นง่ายทนออกดอกตลอดค่ะ อันนี้เราแก่แล้วเราต้องเด็ดพันธุ์ไว้ หว่านไว้บูชาพระนะคะ ปลูกไว้บูชาพระ ไม่ต้องไปซื้อให้เขาค่ะ ปลูกแซมแซมไปค่ะ มีอะไรก็เสียบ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  อันนี้ก็ปลูกง่ายค่ะ ซื้อมาต้นเดียวขยายออกเรื่อยๆค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกง่ายค่ะ เสียบเสียบก็ติดแล้วค่ะ อันนี้ก็พวงออสเตรเลียอีกต้นหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด6ต้นค่ะ กำลังเลื้อยเลย กำลังเลื้อยเลยนะคะ มาดูกันว่าจะดอกสวยไหมคะ วาสนาค่ะ ขอจบด้วยเกล็ดปลาไหลนะคะ ไปเกล็ดปลาหมอนะคะ สวยงามค่ะ ทำไว้เยอะๆคงทำไว้เยอะๆก็สวยนะคะ ทิ้ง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 ไว้ค่ะ นี่ก็พวงออสเตรเลียอีกต้นหนึ่งนะคะ ซื้อเมล็ดมาเพาะเองค่ะ ซื้อมาเยอะแยะเลย แต่ได้แค่6ต้นค่ะ เพาะแค่6ต้น นี่เกล็ดปลาหมอ เกล็ดปลาช่อน เกล็ดปลาช่อน เกล็ดปลาช่อน